Hi baby. Hi. <laughs> Baby ชาเลตตกใจ หนีไปแล้ว <laughs> มาเนี่ยลูกมาเร็ว มาช่วยพ่อล้างรถหน่อย ช้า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  Baby ชาเลตลูก Come here. มันกลัวไอ้ตัวนี้ มันกลัวไอ้ตัวนี้ Hey. ช่วยพ่อล้างรถเปล่า
ตลกเมา
ช่วยพ่อล้างรถกันไง I love you. มามาหอมพ่อหน่อย ไม่มีหมูมี มามาโอเคเดี๋ยวออกมาข้างนอกสิเดี๋ยวข้างในบ้านไป
ไม่ใช่
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมลูก
ขี่
ขี่นะคุณพ่อซิ่งนะเงี้ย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 
น่ะ
นั่งนั่งโอเคอ่ะนั่งนั่งอ่ะดูดิฮึบฮึบอืมนั่งอยู่ดีเกิดโอ้โห
ผี
ผีไงฮาโลวีนไง Happy Halloween โอเคครับ 3 2 1 สวัสดีครับ พบกับผมแก๊ปโมโตนะครับ Happy Halloween นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ upstate นะครับหลังจากที่ได้เอา Honda Africa Twin ไปที่ trail มานะครับ ที่นิวเจอร์ซีย์ไปกับเพื่อนนะครับ จะมารีวิวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จากการขับขี่ การ control ทุกอย่างนะครับ มันเป็น trail ที่ค่อนข้างจะมีทรายเยอะนะครับ ก็สำหรับรถพันซีซีอะไร 1000 ซีซีอะไร Big Adventure แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ control ยากนิดนึงนะครับ แต่มันกลับทำได้ดีมากนะครับ ที่ผมไปมานี่เมื่อวานออกไปประมาณ 300 ไมล์นะครับ trail ใหญ่มาก น้ำมันครับ ถังเดียวอยู่นะฮะ ใช้ไม่หมด เพราะว่า full tank นี่ประมาณ 300 ไมล์ได้นะ full tank ประมาณ 300 ไมล์ได้ แล้วก็ที่สำคัญครับ ที่ผม feel ว่าสำคัญที่สุดเลยในการที่จะวิ่งใน trail ก็คือดอกยางนะครับ มันให้ดอกยางตัวนี้มา คือผมคิดว่าจังหวะที่ลงหลุมแล้ว แล้วมันสไลด์เนี่ย ถ้ายางมันไม่จิกนะครับ มีสิทธิ์ร่วงได้ง่าย ๆเลย เพราะว่ารถค่อนข้างจะหนักมากนะครับ แล้วยกไม่ไหวด้วยคนเดียว เดี๋ยว ครับนาเล่ กำลังทำรีวิวแอฟริกาอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวโทรกลับ ตอนนี้นะก็อยู่ใน โอเค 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 ครับผม นี่นาลี่ เดี๋ยวก็ต้องพาไปลุยเหมือนกัน โอเคครับ โอเค ดอกยางสำคัญมากนะครับ พอหน้าจิกอยู่หลังสไลด์เนี่ยมันก็ยังไม่ล้มนะครับ ยางหน้าค่อนข้างสำคัญ ผม feel it เลยว่า มันช่วยได้ โช้คนะครับ ตัวนี้ก็โช้คเขาเหมือนจะทำใหม่เวอร์ชัน2มั้งครับ ก็เป็น long suspension เข้ามานะครับ นี่ก็ แม่งไม้ยังติดอยู่เลยฮะ โอเคครับผมก็ ช่วง clearance ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ สภาพมันก็จะมีแอ่งน้ำนะครับ เราก็ลุยน้ำบ่มบุ้มไป ก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปนะครับ ก็ ผ่านไปด้วยดีไม่น่ามีปัญหา ก็มีเพื่อนผมล้มด้วย ก็ต้องไปช่วยกันเพราะยกคนเดียวไม่ไหวจริงๆมันหนัก นะครับ สภาพรอบๆประมาณนี้นะฮะ กระจุยกระจายไปเลยจ้ะ คันนี้แต่งก็เป็น การ์ดไฟหน้านะครับ windshield สูง standard นะฮะ handlebar การ์ดแฮนด์ใช่ไหมโอเค Tiagra ตัวท็อปนะฮะ ก็โหมด ผมใช้ gravel นะครับ แล้วก็ปิด traction control กับ ABS ก็เอาอยู่นะครับ ไม่นิดแรงมากเพราะว่ายิ่งไปเร็วก็ยิ่งล้มเร็วอะผมบอกแค่นี้ นะครับ โอเคต่อไปก็ เนี่ยครับ side cast ตรงนี้นะครับ อู้ แต่มัน มีข้อดีด้วยก็คือ you สามารถโหลดกระเป๋าได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ เวลาล้มมันก็ protect นะครับ protect exhaust protect frame fairing นะครับ เนี่ยครับผมส่วนยางหลังใช้ตัวนี้นะครับ เอาอยู่นะ ผมชอบเนี่ย ดอกมันใกล้จะหมดแล้ว ผมคงจะซื้อรุ่นนี้อีกว่าผมชอบ ผมคิดว่า นึกว่าไปไม่รอดแล้ว เพราะมันหนักมากแล้วมันใหญ่มาก ไปเห็นคนที่นู่นเขาขี่ก็ขี่ประมาณสัก 250 cc 500 cc Husqvarna KTM อะไรเงี้ยครับเพื่อนผมก็ KTM 12 1190 Africa Twin อีกคันหนึ่งก็ ล้มลุกคลุกคลานกันมาครับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมอยากจะเก็บ ภาพ ก่อนที่จะล้างรถเฉยๆนะครับ before and after clean up นะครับ ก็ เนี่ยครับ foot peg ก็ตัวนี้ครับ move ได้ อีเราจะไม่ฆ่ามัน เวลา shift เกียร์มันก็กดลงมันก็จะนะครับ เราไม่ต้องออกแรงข้อเท้ามากนะฮะ ก็ จะพูดว่าไงอีกดีวะก็คือว่า feeling นะครับ ผมก็ประทับใจกับคันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้าใช่ไหมครับ คือคันเร่งไฟฟ้ามันก็ไม่มีเคเบิลถูกป่ะ เราก็ เบาๆมือเบาๆมือนะครับ แต่คลัตช์ก็ยังมีความแข็งอยู่ เราก็ต้อง feel กับมันนะครับ คนเขาแต่งกันแต่ว่าผมว่าโอเคนะ นิ้วเดียวก็ได้สักพักหนึ่งเมื่อยมากก็2นิ้วได้อยู่ครับผม crash bar ตัวนี้เป็น standard กัน crank ใช่ไหมครับ ก็ไม่เขาบอกว่ามันไม่ทนแต่ผมว่าไอ้รถอย่างนี้ไปลุยหนักมากแบบ hard enduro มันก็ไม่ไหวนะครับ ไปใน trail ที่แบบเป็น gravel มีแอ่งน้ำมีโคลนเล็กๆน้อยๆผมว่ากำลังสวย ใช้ให้ถูกประเภทนะครับ รถมันดีอยู่แล้ว กลับมาพูดถึง feeling ต่อ มันน่าทึ่งเว้ย คือมันไปได้ ถ้าใจอยู่ไปถึงนะ คือแบบมันไปได้วะคราวที่แล้วคือผมเอา 250 cc ไปยังว่ามันได้ความเร็วนะครับ ก็สนุกไปอีกแบบ แต่ตัวนี้คือมันได้แบบการ balance รถ การ control แบบเขาเรียกอะไรอะ balance รถ control ได้ feeling ได้หลาย ๆ อย่างนะ พูดถึงถ้าขับรถคันใหญ่ ๆ เข้าไปอะแล้วมันแพ็คของไปได้เยอะครับ คือจะพกเก้าอี้ น้ำ hammock เปนอน เต็นท์อะไรอาหารอะไร carry ไปได้หมดนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับเป็นคลิปแห่งความทรงจำของผม แล้วเดี๋ยวก็ลองไปดูคลิปที่ขับขี่กล้องติดมอเตอร์ไซค์ดูด้วยนะ อันนี้แค่จะทำคลิปว่ารีวิวมันว่า feeling เป็นยังไงนะครับ I love Africa Twin ครับผม